พ่อใหญ่จอน เพิ่นแตกขาแตกจ้ะ เพิ่นบอกว่าขาฉันแตกเธอ เพิ่นบ่เคยทาครีมนะคะ ทาแตกจนเป็นขุยจนเจ็บหมดอะพี่น้อง เธอเฮ็ดหยังให้ฉันได้อยู่บ่เธอมีครีมอยู่บ่ล่ะวะ ไหนดูสิ ต้องทาครีมนะคะ protect my asset เล่นนี่แหละ my asset
Your asset.
<laughs> เนอะ เฮ็ดไปเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดสิ่งใดให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความสุขก็ทำไปเนาะพี่น้องเนาะอย่าไปคิดอย่างไรกับชีวิต อีดีได้บางคอมเมนต์ที่ลบออกไปน่ะบ่แม่นว่าไออคติกับเพิ่นนะจ๊ะแต่ว่าไอบ่อยากให้แบบว่าคิดแบบลบๆหั้นนะถ้าคิดว่าเออเราเป็นคือญาติผู้ใหญ่ปานพ่อเฮาเราเลี้ยงดูเฮาแบบนี้เฮาก็สิบ่อคติ แต่สิคิดว่ามันต้องเฮ็ดปานนั้นหรือบ่เราเฮ็ดเองบ่ได้บ่แค่ก้มโตเข้าไปในรถน่ะเราก็ยังบ่ได้นะพี่น้องเนาะก็สิให้เราก้มแบบนี้อะนะแล้วเราก็บ่เคยทาครีมพอเรื่องของเรื่อง smooth ไหม better ไหม อะบองดองแล้วอะบองดองแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงกว่าๆนะคะ จะพาทุกคนไปเดินออกกำลังกาย ขับรถก่อน ออกจากนี่ยากยากเลยพี่น้องไอ้กะขี้นกเต็มอยู่ ไปบ่ได้ขับรถสองมือแล้วเด้ โอ้รอดรอดรอดนี่ได้การได้การ จอดท่าพญายก่อนนะ วันนี้จะไปทางใหม่นะคะ 18 กิโล On y va, papa? Voilà. C'est parti. วันนี้เราจะไม่เถียงกันเนาะป๊าเนาะ เราไม่เถียงกันนะคะ เถียงกันโดยส่วนมากย้อนหยังฮู้บ่ เฮาน่ะ บ่ใส่ GPS ในรถหั้นนะพี่น้อง ใส่ GPS มีแต่ใส่อยู่ในมือถือ แล้วบัดนี้นะ อ้ายก็เบิ่งบ่ทันแบบนี้นะ ถ้าเบิ่งในรถ ใส่ในรถนี่อ้ายก็สิเบิ่งทันอยู่ น้อง เมืองเขามีดงมีแดดนะคะ Sunny in that country. มันแบบพี่น้อง มันมีแดดอะ มันงาม มันเป็นตาอยู่อะ บ้านเจ้าของอยู่แบบ โอ้ย มีแต่ฝน อ้ายสิบอกหยังให้เด้อ คนที่อยู่ต่างประเทศอะ อากาศนี่เฮ็ดให้เฮาแบบอย่างหนึ่งนะคะ เป็นหยัง
Continue tout droit.
เป็นหยังอ้ายคือว่าแบบนั้น เพราะว่า เวลาที่แบบบรรยากาศอึมครึม ฝนตก ฝนตก มันขี้คร้าน แต่บรรยากาศแบบนี้มันเฮ็ดให้เฮาแอคทีฟ เฮ็ดให้เฮาอยากไปอะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวก็จะพาทุกคนชมเมืองปาราวาสนะคะ เขต 34 เนาะ เมื่อกี้นี่อ้ายเห็นเอื้อยคนไทยขับรถออกไป เหมือนคนเอเชียนะ อ้ายคิดว่าบ่ไทยกะฟิลิปปินส์ Merci beaucoup. ไปค่ะ วันนี้บอกกับพ่อใหญ่ว่าเฮาบ่เถียง ใช่ไหม 3 มื้อแล้วพี่น้องอยู่นี่ ยังบ่ได้เห็น เมืองนี่พี่น้อง ไฟจราจรหลายขนาดเลย วงเวียนบ่ค่อยหลาย แต่ไฟจราจรหลาย อยู่เมืองอ้ายบ่ค่อยมีไฟเด้อพี่น้อง พี่น้องสิเห็นเนาะ เวลาอ้ายพาพี่น้องไปเที่ยวอะนะ อยู่นี่อ้ายเห็นสามสี่ไฟนะ เพราะว่าอ้ายบ่มักวงเวียนนะแม่ เออย่านวงเวียนเด้อพี่น้อง แม่นอยู่ว่าเฮานะ คิดว่าเฮาไปไวแล้ว แต่บางเทื่อมันสามสองเนาะ ในวงเวียนโดยส่วนมากสิเป็นสองเลน เห็นบ่ไฟอีกแล้ว วันมอ พ่อใหญ่บอกว่าเมืองนี้นะเขาเจ้าเป็นเมืองเก่าแก่ มันสิมีไฟแบบนี้ แต่ว่าเมืองที่แบบว่ามีแบบวงเวียนอ่ะ เขาเจ้าเพิ่งสร้างแบบนี้นะ อาจสิ How long the one?
Oh, the roundabout is when Europe started 20 years ago.
ประมาณ 20 ปี
Before here, this is one of the first city made because there was nothing before here, nothing at all.
ประมาณ 23 ปี 30 ปีที่แล้วพี่น้องที่มันมีอะไร เราก็จอดแล้วนะคะทุกคน จอดแล้วก็ อ้ายบ่เคยเห็นอันนี้ First time for me เนี่ย สีนี้ มาลุ้นว่าวันนี้ KPP จะได้ของกินกลับบ้านไหม กกอีหยังนี่ มันแม่นกกอ้อบ่พี่น้อง อ้ายว่าแม่นเด้นี่ แม่นเด้นี่เนาะพี่น้องเนาะ แต่มันเหี่ยวนี่ ได้การวะ เอากกอ้อนี่ไปแกง ถ้า ฮะ
I say that site is open and there is a lot of horse here.
เบิ่งนี่ จักกะกกอีหยังนี่ First time นะ but now we see that นะ โอ้ จะแม่นม่วนผู้บ่าวเอ้ย ผู้บ่าว โดยส่วนมากอยู่แถวนี้เนาะ เขาสิเอาม้ามาย่าง จะคอยม้ากินยงกินหญ้า นี่ ป๊าด บรรยากาศวันนี้ก็ได้เห็นเสยเลย อยู่ตรงอ้ายอยู่มันบ่มีเด้อจ้ะ ผักอีหยังอยู่ใต้คะ นะ ซูมเบิ่งก่อนเด้อ ผักอีหยังพี่น้อง อ้ายเห็นหอยทากตายหลายขนาด อ้ายก็เลยคิดว่าตามแบบนี้อ่ะ มันต้องมีหอยทาก เชื่ออ้ายนะคะ ป๊าด เขาเจ้าคือเลี้ยงอันนี้หลายแท้ เลี้ยงม้านะ ขี้ม้าเต็มอยู่ อ้ายเห็น อ้ายอยากตักเอาเมือ เอาเมือให้หยังฮู้บ่ ไปใส่ผักนี่งามขนาดเลยนี่ นี่ โอ้ ซุ่มซ่ามเอา มีความสุขมากเลยนะทุกคน ว่าผักกาดหินบ่เฮ้ย นี่ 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 แต่บ่รู้จ้ะ ย่างมาหาอันนี้ก่อนนะ หอย หอย นี่ไงมีหอยจริงด้วย เห็น ว่าแล้ว หอยทากฝรั่งเศส เราต้องเข้า <laughs> หาหอยทากก่อนนะพี่น้องเด้อ นี่ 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 เห็นบ่นี่ นี่ นี่ เห็นบ่ นี่ แต่ว่าลาวตาย แต่ว่าลาว โอ้ย แม่นบ่ บ่แม่น บ่แม่น เดี๋ยวเราไปหาครอบครัวของลาวก่อน เราต้องเจอ เฮามาฝรั่งเศสเด้นี่ เราต้องพ้อหอยทากฝรั่งเศส อยู่ไสล่ะ มีแต่ขี้ม้าอันนี้ เต็มอยู่ เบิ่งนะ เขาเลี้ยงม้าพี่น้อง อันนี้แฮงหลายแม่หอยทากอยู่นี่ มีแต่น้อยๆ ตายหมดเลย เห็นบ่ พ่อใหญ่อยู่พุ้นเด้อจ้า <laughs> สีแดงๆ พ่อใหญ่ <laughs> พี่น้อง อยู่ในติ๊กต็อกมันสิมีเพลงอันเนี้ยฮิต ฮิตที่เขาเต้นแบบนี้นะ คน นี่ นี่ คล้ายๆ กับผักแนงหงิเลยเนาะปะเนาะ เฮ้ย ดูก่อนนะ มันใช่ผักแนงหงิไหม แนงหงิที่อยู่ประเทศเกาหลีเนี่ยไหม นี่ แม่นอีหลีนี่เด้ โอ้ แม่นบ่เนาะ
Pissenlit? Dandelion?
No, no. กินได้นะคะ
Close here.
ทุกคน ตอนนี้นะคะ ไอพาทุกคนมาเบิ่งฟลามิงโกสีชมพู แต่ว่าพ่อใหญ่บอกว่าอย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง เดี๋ยวเขาสิไป หรือว่าแคทเอียปะ นี่ โคตรแนงหงิอีหลีเลยนี่พี่น้อง นี่ ไอดมก่อนนะจ๊ะ มาเบิ่งฟลามิงโก ฟลามิงโก ไหน Go home เหรอ เสียดายในกล้องมันบ่เป็นสีชมพู แต่ข้างนอกสีชมพูงามแฮงขนาดเลย ว้าว พี่น้อง ไป ถ้าไอจำบ่ผิดเด้อจ้ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ จำชื่อไม่ได้ เขาเรียกว่าหญ้าเรดี้ หญ้าผู้หญิงได้ไหม กินแล้วดี ถ้าจำบ่ผิดนะ เพราะว่ามันอยู่ในหนังสือของอายเล่มพูดนี่ กินได้นะคะ ดอกสีเหลือง ไป อันทะเลทางนี้เนาะ มันสิเป็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนาะ แล้วก็ทางตอนนี้พ่อใหญ่บอกว่า งูอ่ะมันสิมีหลายกว่าตรงที่อายอยู่ อีกอย่างหนึ่งนะมันเป็นเมืองที่แบบว่าค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ เมื่อกี้เนี่ยก็พบซากงูแล้วนะทุกคนนะ มันบ่คือตรงที่อายอยู่ ตรงอายอยู่มันเป็นเมืองหนาวเนาะ งูก็บ่ค่อยหลายนะคะ นี่พ่อใหญ่บอกว่า ลงทะเลแม้แต่จกฮูในทะเลก็มีสิทธิ์ที่จะถูกงูทะเลกัดนะคะ ค่อนข้างที่จะอันตรายมาก พ่อใหญ่บอกนะคะ อายเลยบอกว่า อ้าว คิดว่าทะเลเดียวกัน เพิ่นบอกว่าบ่แม่น คนละทะเล แล้วก็ทางนี้นะงูค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เวลาที่สิจกอย่างนี้สมควรที่จะระวังมากนะคะ เพราะว่าตรงที่อายอยู่เนาะ อายก็จกคือกัน พ่อใหญ่บอกว่ามันบ่เป็นหยัง เพราะว่ามันบ่ค่อยมีงูทะเลปานใด แต่ทางนี้พ่อใหญ่บอกว่าเป็นไปได้คือไม่ต้องจกในรูทะเลเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะอันตรายมากเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวอายสิพาพี่น้องไปซื้อของเนาะ ไปเจอกันที่อินเตอร์มาเช่
Not the same story, huh? Shopping now. Driving and then shopping.
ว้าย ไปเข้าข้างใน ซื้อของ
This one, le petit.
Petit, oui. นี่นะคะ เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวพวกไอก็จะกลับบ้านกันเลยนะคะ ซื้อแค่นี้พอวันนี้เนาะ ไปค่ะ เมื่อกี้นี้ไปซื้อของมาเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละไอก็วงเวียนบ่เร็วแหะพอนะ แล้ววันนี้ ผู้ชายวัยรุ่นสองคนออกมาจากซอย มันบ่เร็วพอบีบแตรใส่อาย แล้วก็เปิดประตูฮ้องใส่อาย ซึ่งนะคะ ถ้าอายอยู่ทางตอนเหนือนะอายสิบ่ค่อยเห็นอย่างแบบนี้นะพ่อใหญ่บอกว่ามันปกติอยู่นี่แล้วว่า เราก็เคยถืกแล้วว่าจังนี้ ถ้าสมมติว่า อันนั้นอันนี้นะ ดีแล้วที่แบบว่าเขาน่ะบ่เป็นบางคนนี่ขี่รถมาตามฮอดด่าพู้น ตอนสมัยไอมาแซเทื่อแรกอะเคยบอกแหละ เขาเจ้าขับรถนี่คนที่นั่งอยู่ข้างๆนี่เอาตีนเดออก <laughs> ทางประตูเลยเด้อพี่น้อง เออ ไอเห็นหลายอย่างนะ ซึ่งมันแตกต่างกับตรงเมืองไออยู่ เมืองไออยู่มันเป็น ทางเหนือตะวันออกเฉียงเหนือเนาะ เหนือเหนือนะ มันนานแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย It's very hard ปะ <sighs> เห็นบ่สาเหตุที่บ่อยากซื้อซูชิกินย้อนแบบนี้เลยนี่ เสียดายเงินพ่อใหญ่บอกซื้อโลดซื้อโลดมื้อนี้ไอก็เลยซื้อ นั่นแหละค่ะ ซึ่งไอ้นั้นบ่ค่อยสิเจออยู่ทางตอนเหนือเนาะเขาสิแบบอันเนี้ยนะทุกคนพอมาเจอไอก็ รู้สึกบ่ดีพ่อใหญ่บอกเป็นปกติอยู่นี่เดี๋ยวก็เจอบ่อยแล้วว่ะ แต่ก็บ่แม่นว่าทุกคนนะสิเจอ บางเทื่อก็บ่ได้อีหยังดอกพี่น้องแต่เฮาก็ แค่บางเทื่อเนาะขับรถกลางคืนมันบ่คือตอนกลางเว็นเฮาก็คิดว่าเฮาเร็วเร็วพอแล้วนะ เขาอะ พอสำหรับเขาแบบ ไอ้ก็เลยบอกเขาไปไงว่า ถ้าเป็นไปได้เนี้ยบ่อยากออกตอนกลางคืน
There is no wasabi.
Really?
No?
My God. บ่มีวาซาบิ ข้าวก็แข็งแข็งเด้อปะ ปะ The rice really hard <laughs> ก็สิกินได้ ซิมมันก่อน โอ้ ไปอุ่นไมโครเวฟกันเลย เอาปลาแซลมอน เอาไปอุ่นจ้ะ โอเคเนาะพี่น้องมาเว่าสู่พี่น้องฟังว่าเจอเป็นเทื่อแรกอะแต่ทอดคือกัน Santé ฉลองค่ะ
On bread. If you want to use your bread.
โอเคทุกคน
What do you find your bread?
โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.